เรื่องนี้ จับตามองให้ดีฮะ จับตามองให้ดีตอนนี้ฝ่ายขวากำลังโดนเต็มๆเป็นคดีต่อไปไหมยังมีคดีต่อไปผมคิดว่าคงไม่จบแค่นี้ ก่อนที่จะมีคำพิพากษาข้ามฝั่ง ไปยังฝ่ายซ้ายที่จะเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนๆฮะที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากเลย พี่ศรีสุวรรณจรรยาโดนจับเจ๋งดอกจิกโดนจับ นะคนของรวมไทยสร้างชาติโดนจับอย่างน้อยสองคน
มีอะไรจะพูด
นิดนึงค่ะพี่ พี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงรอกล้องแป๊บ
อ่าแป๊บนึง พี่โอมไหมช่องเจ็ด เรื่องนี้ พอผมทราบเรื่อง ผมก็รีบมามอบตัว ทันทีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ส่วนที่เขากล่าวหาว่า เป็นเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติประพฤติมิชอบและ เป็นเจ้าหน้าที่ไปกระทำการที่ผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยผมไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองตั้งนานแล้วผมได้ลาออกจากกรรมาธิการประธานที่ปรึกษากรรมาธิการหรือว่าตำแหน่งอื่นใด หมดแล้วเพราะผมจะต้องไปทำงานของผมต่างหากซึ่ง เพื่อความบริสุทธิ์ใจและก็ไม่ให้ทางพรรค มีปัญหาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหัวหน้าพรรคท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีรพันธ์ซึ่งมีความเมตตากับผมมาก ผมก็ป้องกันไม่ให้ท่านได้เกิดความเสียหาย ทุกตำแหน่งที่ผมมีผมลาออกไปตั้งนานแล้วที่มาวันนี้ก็มาพบปะเพื่อนฝูงใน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 ทำเนียบรัฐบาลมาวางงานวางแผนที่จะไปทำงานกันต่อในเรื่องของเพื่อประโยชน์ของประชาชน
แล้วมันมีจุดอะไรคะที่ทำไมตำรวจเขาได้ออกหมายเรียกเราที่แบบว่าไปเอี่ยวกับคุณศรีสุวรรณ
คือผม จะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยได้มีการร้องเรียน คู่กับศรีสุวรรณบ่อยๆนะครับในเรื่องของการทุจริตองค์กรเรื่องทุจริตของกรมเรื่องทุจริตของกระทรวงหรือเกี่ยวกับองค์กรต่างๆเนี่ยผมก็ไปร้องกันบ่อยทีนี้ไม่รู้เกี่ยวพันกันยังไงเดี๋ยวเรื่องคดีให้ให้ให้ทนายความเขาจัดการ
อืม อืม พี่คิดว่าศรีสุวรรณกลั่นแกล้งพี่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะผมผมคิดว่าผมผมบริสุทธิ์ใจนะเบื้องต้นเนี่ยผมบริสุทธิ์ใจและผมไม่รู้เรื่องด้วยว่าผมมีหมาย
โอเคเราไม่ได้เกี่ยว
ก็ปรากฏว่าเจ๋งดอกจิกปัดเอี่ยวข้องเกี่ยวข้องฮะแต่ผู้ประสานงานเป็นแค่ผู้ประสานงานเท่านั้นสามป ซ้อม แผนนะจับศรีสุวรรณจรรยาคดีรีดเงินอธิบดีกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า ล้านบาท นะซึ่งหน่วยงานก็ประกอบไปด้วยปปปนะครับปปทปปชนะครับ ซ้อนแผนบุกจับศรีสุวรรณจรรยาข้อหาสนับสนุนเจ้าที่รัฐ ความผิดคดีเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า ล้านบาท มีการต่อรองจาก สาม ล้านบาทแลกเปลี่ยนไม่เข้าร้องเรียนคดีความ เผยเหตุการณ์มีไหวตัวพยายามวิ่งนำเงินไปโยนทิ้ง บริเวณข้างบ้าน มีพิมพ์ณัฐฐานะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัคร ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับร่วมขบวนการด้วยเจ๋งดอกจิก ก็ปฏิเสธบอกว่าปมสินบนนั้นยันชี้แจงได้อ้างเป็นแค่ผู้ประสานงาน นะครับสำนักข่าวอิสราได้รายงานข้อเท็จจริงบอกว่าเจ้าที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับและเจ้าที่ป้องกัน สำนักงานขออภัยฮะเจ้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับได้สนธิกำลังทำการจับกุมศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์การรัก ชาติรักแผ่นดินในข้อหาสนับสนุนเจ้าที่กระทำความผิด กรณีเรียกรับเงินอธิบดี กรมการข้าวหนึ่งในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเพื่อแลกเปลี่ยนในการไม่เข้า ร้องเรียนคดีความซึ่งก่อนหน้านั้นมีการจ่ายเงินไปแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนที่เหลือนำไปแขวนไว้ที่บ้านของศรีสุวรรณจรรยา นะครับต่อมาก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ได้รับการยืนยันว่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บังคับการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับผบกปปปนำกำลังเจ้าที่บกปปปนะครับสนธิกำลังกับเจ้าที่ปปท และปปชนะครับโดย พันตำรวจโทศิริพงศ์นะครับผอ.ปราบปรามการทุจริต ภาครัฐสองนำหมายค้นเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายสามจุดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหานะครับขบวนการเคลื่อนไหวหรือนักร้องเรียนข่มขู่เรียกเงินเจ้าที่รัฐแลกกับการไม่ร้องเรียนหรือ กลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบ นะครับสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการร้องเรียนของนาย ณัฐกิติ ของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวนะฮะว่าได้ถูกศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินหรือนักเคลื่อนไหวชื่อดังพร้อมด้วย สวริต ชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติและเป็นหนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่สิบเอ็ด ได้รับการแต่งตั้งจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีพร้อมนางสาว พิมณัฐานะครับ อดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจำนวนสามล้านบาท ก่อนจะมีการเจรจาต่อรองเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเพื่อแลกกับการยุติ เรื่องร้องเรียนในโครงการลดต้นทุนการผลิต ด้านการปลูกข้าว และโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ ปลูกข้าวโดยอ้างว่าข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริต แต่ด้วยความที่นาย ณัฐกิจนะครับมั่นใจว่าที่ผ่านมาตนเองบริหารหรือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนกล่าวอ้าง เพื่อข่มขู่จึงมองว่าการถูกกระทำเช่นนั้นไม่เป็นธรรมต่อตนเองแต่ด้วยความเกรงว่าหากถูกร้องเรียนโจมตีบ่อยครั้งจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จึงยอมจ่ายเงินให้ครั้งแรกก่อนเป็นเงิน หนึ่งจุดสี่ แสนบาท ก่อนถ่ายคลิปวิดีโอ ตอนส่งมอบเงินเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้น จึงนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ก่อนที่จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงจนเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนมีพฤติกรรมดังกล่าวจริง จึงรวบรวมหลักฐานพยานขอศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับศรีสุวรรณจันยา พิมพ์ณัฐฐาในข้อหาผิดฐานสนับสนุน เจ้าที่รัฐกระทำความผิดพร้อมหมายจับนายทศวิรัตน์หรือเจ๋งดอกจิกในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อนวางแผนให้ผู้เสียหาย ทำการนัดหมายส่งมอบเงินงวดต่อมา ห้าแสน บาท ส่งมอบให้ในวันนี้เพื่อซ้อนแผนในการจับกุมนะครับเป้าหมายแรกก็เป็นบ้าน นะฮะเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งหนึ่งเก้า ถึง หนึ่งสองหนึ่ง หมู่เก้าตั้งอยู่ในหมู่บ้าน พฤกษา สิบเจ็ด ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นบ้านพักของศรีสุวรรณจันยาหลังจากผู้เสียหายส่งคนนำเงิน ห้าแสน บาท ไปมอบให้กับภรรยาของศรีสุวรรณจันยากระทั่งเมื่อนั้นมีการหยิบเงินออกมา เข้าไปในบ้านจริงจึงแสดงตัวเข้าทำการตรวจค้นและจับกลุ่มระหว่างนั้นศรีสุวรรณเกิดไหวตัวพยายาม วิ่งนำซองเงินไปโยนทิ้งบริเวณข้างบ้าน เจ้าที่จึงวิ่งไล่ติดตามไปตรวจยึดกลับคืนมาได้ก่อนแสดงหมายจับให้เจ้าตัวรับทราบจากนั้นควบคุมตัวพร้อมพาตรวจค้นภายในบ้านพักนะครับเพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมทางคดีนอกจากนี้ยังได้ เตรียมเชิญภรรยาของศรีสุวรรณจันยาฮะตอนนี้ก็เชิญมาเรียบร้อยทำการสอบปากคำเพื่อตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ก็ทราบว่าเป็นคนที่ไปรับเงินมานำเงินที่แขวนไว้หน้าบ้าน อย่างไรก็ตามการจับกุมศรีสุวรรณจันยาได้ไม่นาน นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็โทรศัพท์มาหาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อประสานติดต่อพาเจ๋งดอกจิกนะฮะ กับ พิมพ์ณฐา ผู้ต้องหาอีกสองรายเข้ามอบตัวซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจานัดหมายมอบตัวต่อมาก็มอบตัวโดยเจ๋งดอกจิกและต่อมาอีกคนก็เข้ามอบตัว เบื้องต้นอมอบตัวที่สน.นางเลิ้งตอนนี้ก็นำตัวมาที่กองปราบปราม
พี่ศรีมีอะไรชี้แจงไหมครับพี่
เห็นที่บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง
พี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมครับการกล่าวที่ว่าเป็นการโดนกลั่นแกล้งพี่ไหมครับ
พี่ศรีโดนกลั่นแกล้งหรือว่าพี่ศรีเรียกรับผลประโยชน์จริง
จริงไหมครับ
ถูกกลั่นแกล้ง
ยืนยันไหมครับว่าถูกกลั่นแกล้ง
ยังยืน จนตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วหลักฐานสามล้านบาทล่ะครับพี่
เรามีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างไหมครับพี่ศรีฮะ มีหลักฐานอะไรยืนยันว่าเราถูกกลั่นแกล้ง
ขอทางก่อนนะครับขอทางก่อนครับขอทางก่อนครับแล้วเงินสามล้านบาทที่ได้ที่ได้เรียกเรียกรับไปจริงไหมครับพี่
สรุปไม่ได้เรียกหรือว่าเรียกเรามีหลักฐานอะไรยืนยันถึงความบริสุทธิ์
ยังไม่ได้เรียกใช่ไหมฮะแล้วผู้รับกระทำความผิดอีกสองคนล่ะครับพี่
เรียกรับบ้างไหมคะ
ผู้รับกระทำความผิดอีกสองคนล่ะครับพี่ขอทางหน่อยนะครับคดีนี้ด้วยไหมครับ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทาง
นะครับอย่างไรก็ตามการจับกุมศรีสุวรรณและผู้เกี่ยวข้องนะฮะเจ้าที่ทั้งปปป ปปทและปปชฮะ ส่วนที่กำลังสามหน่วยงานยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดศรีสุวรรณและผู้เกี่ยวข้องยังมีสิทธิ์เข้าต่อสู้คดีในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาลได้ นะครับต่อมาก็ เจ๋งดอกจิกก็มีการมอบตัวในเวลาต่อมา เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ ที่ ศรีสุวรรณจันยา นะครับหรือพี่ศรีเราจะเรียกพี่ศรีพี่ศรีเนี่ย นะนักร้องตัวยงตัวดังก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเนี่ย ก็ปรากฏว่าไปเรียกเงินนะซึ่งเขาก็บอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเขาเขาถูกกลั่นแกล้งนะซึ่งก็ต้องไปว่ากระบวนศาล นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกี่ยวข้องกับคนของพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างน้อยสองคน นะ และที่สำคัญคือพีรพันธ์นะซึ่งเป็นคนแต่งตั้งทั้งเจ๋งดอกจิก แต่งตั้งทั้งผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ ปรากฏว่าก็จะประสานงานให้มีการมอบตัวสุดท้ายก็ ไปจับกุมตัวเจ๋งดอกจิก คาทำเนียบรัฐบาล นะครับเรื่องนี้ กระทบกระเทือนภาพลักษณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับ เรื่องนี้กระทบกระเทือนถึงความเชื่อมั่นของพี่ศรีสุวรรณจรรยานะครับแต่ในเชิงการเมือง วันนี้เราได้เห็นอะไรบ้าง เราได้เห็นว่าเห็นไหมฮะ รักชาติรักแผ่นดินจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นไง นะบางคนบางพวกบางกลุ่มที่ผมเคยเรียนมาตลอดเนี่ย สุดท้ายพอเข้ามีอำนาจก็ไม่เป็นความจริง นะครับยังคงมีบางคนบางกลุ่มบางพวก กระทำการทุจริตและคอร์รัปชัน ก่อนหน้านี้ ก็เกี่ยวข้อง นะจากคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะเกี่ยวข้องกับ น้องของเนวินตอนนี้ก็จะให้ลูกของเนวินมาเป็นเลขาธิการพรรค นะครับและตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการยุบพรรค ภูมิใจไทยหลังจากที่โหยเนวินเป็นคนไปจัดฉากให้เรียบร้อยตอนทักษิณเดินทางมายังประเทศไทย นะฮะโอ้ก็จัดฉากเอารูปมาตอนรับเจ้านายเดินทางกลับมายังประเทศไทยตอนนี้ก็ถูกหวยแล้ว นะฮะน้องชายถูกหวยกำลังจะเอาลูกเข้ามาแทนนะพรรคจะรอดไม่รอดก็ต้องลุ้นกันตอนนี้ฝ่ายขวากำลังโดนไปเต็มๆนะ โดนไปเต็มๆนะฮะและก็ลุ้นคำพิพากษา นะครับของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสองเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝ่ายซ้ายตอนนี้ฝ่ายขวาโดนเต็มๆเลยนะ นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ดูปรากฏการณ์แล้วใจเย็นๆตอนนี้เป็นเรื่องของฝ่ายขวาล้วนๆเลยนะเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เรื่องของนะเงินเข้าพรรค นะซึ่งกกต.ต้อง ไปล้อคำพิพากษาจากกรณีของศาลรัฐธรรมนูญมาดำเนินการเกี่ยวข้องข้องกับปปช.นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ไปประมูลงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับน้องชาย ศักดิ์สยามน้องชายของเนวินนะฮะเรื่องนี้ จับตามองให้ดีฮะ จับตามองให้ดีตอนนี้ฝ่ายขวากำลังโดนเต็มๆเป็นคดีต่อไปไหมยังมีคดีต่อไปผมคิดว่าคงไม่จบแค่นี้ ก่อนที่จะมีคำพิพากษาข้ามฝั่ง ไปยังฝ่ายซ้ายที่จะเกิดขึ้นคงจะมีปรากฏการณ์อะไรตามมาการเมืองมันลึกซึ้งนะ สลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
Kick.